วันนี้จะมาสอนวิธีใช้ either neither กันต่อนะครับ เป็น EP ที่ 3 ต่อยอดจาก 2 EP ที่แล้วนะครับ คลิปนี้มีทั้งหมด 8 ข้อนะครับ จะเน้นที่การตอบด้วย either หรือ neither นะครับ เพื่อจะช่วยให้เราเข้าใจหลักการใช้งานแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเอื้อมนิ้วไปกดไลค์ให้1ทีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ข้อแรกครับ เขาบอกว่า I can't speak Korean ข้อ B ตอบว่าจุดจุดจุดครับ ตอบอะไรดีครับ Me either หรือว่า me neither โจทย์บอกว่าฉันพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ครับ B ตอบว่าฉันก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ต้องใช้อะไรครับ me either หรือว่า me neither ครับ A หรือ B ตอบข้อ B ถูกต้องนะครับ me neither แปลว่าฉันก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อต้องการตอบว่าฉันก็ไม่จุดๆๆเหมือนกันเนี่ยในประโยคปฏิเสธแบบนี้นะครับ ให้ตอบด้วย me neither นะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม I don't like spicy food ฉันไม่ชอบอาหารเผ็ดครับ ตอบว่า me neither ฉันก็ไม่ชอบอาหารเผ็ดเหมือนกัน หรือว่าฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ หรือ I can't solve this problem ฉันไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ B ตอบว่า me neither ฉันก็ไม่เหมือนกัน ฉันก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ไม่ใช่ me either นะครับ ต้องตอบว่า me neither เพื่อเป็นการตอบรับว่าฉันก็ไม่เหมือนกันนั่นเองครับ ข้อ 2 ครับ A บอกว่า I don't enjoy watching horror movies B ตอบว่า I don't blank they're too scary for me A บอกว่าอะไรครับ ฉันเนี่ยไม่ชอบดูหนังสยองขวัญเลยนะครับ horror ก็คือสยองขวัญเนาะ หนังสยองขวัญ B บอกว่าฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน มันน่ากลัวเกินไปสำหรับฉันนะครับ scary ก็คือน่ากลัวเนาะ too scary ก็คือมันน่ากลัวเกินไปนะครับ ตอบอะไรครับ I don't either หรือว่า I don't neither ต้องใช้อะไรครับ ตอบข้อ A ถูกต้องนะครับ I don't enjoy watching horror movies B บอกว่า I don't either they are too scary for me นะครับ ฉันไม่ชอบดูหนังสยองขวัญเลยนะครับ B บอกว่าฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันทำไมใช้ either ครับ มาดู ใช้ I don't either เพื่อตอบว่าฉันก็ไม่เหมือนกันนะครับ โดยเราจะผันกริยาตรงเนี้ยตามประโยคก่อนหน้านะครับ ตรงนี้เป็น I don't นี้ก็เป็น I don't เหมือนกัน โอเคนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม I haven't been to Japan yet ฉันยังไม่เคยไปญี่ปุ่นเลยนะครับ B ก็ตอบว่า I haven't either ฉันก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน คล้ายๆ neither เมื่อกี้เนาะ แต่จะเปลี่ยนเป็นนะครับ ประธานตามด้วย verb ปฏิเสธ แล้วก็ตามด้วย neither นะครับ อันนี้ผันตามประโยคก่อนหน้าเนาะ อันนี้เป็น don't ก็ don't haven't ก็ haven't นะครับ หรือ I can't drive a car ฉันขับรถไม่เป็น B บอกว่า I can't drive either หรือว่า I can't either ฉันก็ขับรถไม่เป็นเหมือนกัน โอเคนะครับ ข้อ 3 ครับ A บอกว่า I don't like fermented fish B บอกว่าฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ ข้อ A บอกว่าอะไรครับ ฉันไม่ชอบ fermented fish คืออะไรครับ fermented แปลว่าหมักหรือว่าดองครับ ปลาหมักหรือปลาดองเราเรียกว่าปลาร้านั่นเองนะครับฉันไม่ชอบปลาร้า B บอกว่าฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ ตอบอะไรระหว่าง either do I หรือว่า neither do I ครับ A หรือ B ตอบข้อ B ถูกต้องนะครับ I don't like fermented fish B บอกว่า neither do I ฉันไม่ชอบปลาร้า B บอกว่าฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ เราใช้ neither do I เพื่อตอบว่าฉันก็ไม่เหมือนกันนะครับ โดยผันกริยาตรงนี้ตามประโยคก่อนหน้านะครับ อันนี้อย่างเช่นอันนี้เนาะ อันนี้ใช้ I do not อันนี้ก็เป็น neither do I ผันตามกันนะครับ ไม่ใช่ neither don't I นะครับ neither do I นะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม I can't swim ฉันว่ายน้ำไม่เป็นครับ ต้องตอบว่า neither can I ถูกต้องครับ ฉันก็ว่ายไม่เป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ can't แต่เราจะไม่ใช้ neither can't I นะครับ เพราะว่า neither ก็แปลว่าไม่อยู่แล้วเนาะ จะไม่ใส่ not ซ้ำไปนะครับ ไม่ใช่ neither do not I ไม่ใช่นะครับ neither do I neither can I ฉันก็ไม่สามารถเหมือนกัน หรือ I'm not too fond of durians คำว่า fond of นะครับ แปลว่าชอบนะครับ ชอบอะไรบางอย่าง แต่ว่า not too fond ก็แปลว่าไม่ค่อยชอบทุเรียนนะครับ ตอบว่าอะไรครับ neither อะไรครับ อันนี้ I am ตอบเป็น neither am I ถูกต้องครับ ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน ผันคำกริยานี้ตามประโยคก่อนหน้าเนาะ neither do I กับ don't นะครับ neither can I กับ can't neither am I กับ am not นั่นเองนะครับ ข้อ 4 ครับ A บอกว่า she doesn't know where he is เขาบอกว่าเธอเนี่ยไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน B บอกว่า I จุดจุดจุด either ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช้อะไรครับ I know either หรือว่า I don't know either ต้องใช้ know หรือว่าใช้ don't know ครับ A หรือ B ตอบข้อ B ครับ ถูกต้องครับ She doesn't know where he is เธอไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน I don't know either ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับประโยคนี้ใช้ I don't know either นะครับ เราใช้ I don't ตามด้วย verb แล้วก็ either นะครับ เพื่อตอบว่าฉันก็ไม่เหมือนกันนะครับ โดยจะผันกริยาตรงเนี้ยตามประโยคก่อนหน้านะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็น she doesn't นะครับ ก็ต้องเป็น I don't ไม่ใช่ I doesn't นะครับ เป็น verb to do เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็น does นะครับ ใช้กับ she don't ใช้กับ I นะครับ ผันตามกันเนาะ know ก็ดึงมาเลยนะครับ She doesn't know I don't know แล้วก็ลงท้ายด้วย either นะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม They didn't finish the project in time. พวกเขาทำโครงการไม่เสร็จทันเวลา ทำไมครับ ตอบว่า Our team didn't เหมือนกันนะคำกริยาก๊อปมาเลยนะครับ didn't finish it in time แล้วก็ลงท้ายด้วย either ทีมเราก็ทำเสร็จไม่ทันเวลาเหมือนกัน โอเคนะครับ เป็นประโยคปฏิเสธเนาะ ลงท้ายด้วย either เหมือนกัน I don't know either didn't finish in time either นะครับ ต่อมาครับ He won't attend the meeting tomorrow. เขาจะนะครับ won't มาจาก will not นะครับ won't attend คือเข้าร่วมนะครับ เขาจะไม่เข้าร่วมการประชุมวันพรุ่งนี้ เป็นไงครับ ตอบว่า I won't เหมือนกันนะก๊อปมาเลยนะครับ I won't attend it ก็คือ the meeting เหมือนกัน I won't attend it either ฉันก็จะไม่เข้าร่วมการประชุมเหมือนกัน โอเคนะครับ เป็นปฏิเสธ แล้วลงท้ายด้วย either เพื่อบอกว่าฉันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ข้อ 5 ครับ A บอกว่า Would you like some coffee or tea? B บอกว่า Thanks, but I drink blank coffee blank tea. A บอกว่าอะไรครับ จะรับกาแฟหรือชาไหม B บอกว่าโอ้ขอบคุณนะ แต่ฉันดื่มกาแฟและชา เอ๊ะ ต้องบอกว่าอะไรครับ แต่ฉันไม่ดื่มทั้งกาแฟและชาครับ ต้องตอบอะไรครับ I drink either coffee or tea หรือว่า I drink neither coffee nor tea ครับ ใช้อะไรครับ either หรือ neither ในประโยคนี้ตอบข้อ B ถูกต้องนะครับ Would you like some coffee or tea? มีคนถามว่าจะรับกาแฟหรือชาไหม B ก็บอกว่า อ๋อ ขอบคุณนะ แต่ว่าฉันเนี่ยไม่ดื่มนะครับ ทั้งกาแฟและชานะครับ เราใช้ neither nor นะครับ เพื่อตอบปฏิเสธทั้งสองอย่างในประโยคบอกเล่านะครับ สังเกตว่าคำตอบเนี้ยไม่มี not เลยเห็นไหมครับ แต่มี neither กับ nor แทนนะครับ เพื่อบอกว่าไม่ทั้งสองนะครับ ไม่ดื่มทั้งกาแฟและชานั่นเองครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม Did you call John or email him about the meeting? แปลว่าอะไรครับ คุณได้โทรหาจอห์นหรืออีเมลหาเขาเกี่ยวกับงานประชุมหรือเปล่านะครับ ตอบว่าอะไรครับ Neither ก็คือไม่ทั้งสองเลย I did neither call him ฉันไม่ได้โทรหาเขาและนะครับ nor email him และไม่ได้อีเมลหาเขาด้วยนะครับ Neither แปลว่าไม่ทั้งสองเลยนะครับ ไม่ต้องมา I did not นะครับ I did neither ไปเลยนะครับ แปลว่าไม่อยู่แล้ว ฉันไม่ได้โทรหาเขาและไม่ได้อีเมลหาเขานะครับ Neither คู่กับ nor นะครับ either คู่กับ or นะครับ อันนี้แปลว่าไม่ทั้งสองนะครับ nor จะแปลว่าและนะครับ ไม่ดื่มทั้งกาแฟและชา ไม่ได้โทรหาเขาและไม่ได้อีเมลหาเขานะครับ ข้อ 6 ครับ A บอกว่า this restaurant isn't that good B บอกว่าจุดจุด is the service A บอกว่าอะไรครับ ร้านอาหารเนี้ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกนะ B บอกว่า การบริการก็ไม่ดีเหมือนกันครับ ใช้อะไรครับ ระหว่าง either is the service หรือว่า neither is the service ครับ A หรือ B either หรือ neither ครับกับประโยคนี้ ตอบข้อ B ถูกต้องครับ This restaurant isn't that good. Neither is the service. A บอกว่าร้านอาหารเนี้ยก็ไม่ขนาดนั้นนะ ไม่ได้ดีขนาดนั้น B บอกว่า การบริการก็ไม่ดีขนาดนั้นเหมือนกันนะครับ ใช้ neither is the service นะครับ เราใช้ neither เพื่อบอกว่าสิ่งนี้ก็ไม่จุดๆเหมือนกันในประโยคบอกเล่าสังเกตนะครับ ประโยคนี้ไม่มี not ไม่มี don't ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มี isn't เนาะเป็น is ธรรมดาครับ เพราะอะไร เพราะว่า neither ก็แปลว่าไม่อยู่แล้วนะครับ จะไม่ใส่ not ซ้ำเข้าไปนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม The presentation was not interesting. การนำเสนอเนี่ยไม่น่าสนใจนะครับ B บอกว่า Neither was the content. เนื้อหาก็ไม่น่าสนใจเช่นกัน สังเกตนะครับ อันนี้และจะลองเนี่ยไม่ดี service ก็ไม่ดีเช่นกัน การนำเสนอไม่ดี เนื้อหาก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ หรือ This room is not very clean. ห้องนี้ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ B บอกว่า Neither is the bathroom. ห้องน้ำก็ไม่สะอาดเช่นกันนะครับ ใช้ neither ขึ้นต้นประโยคเนาะเพื่อบอกว่าอันเนี้ยก็ไม่เหมือนกัน ห้องน้ำก็ไม่สะอาดเหมือนกัน เนื้อหาก็ไม่น่าสนใจเหมือนกัน การบริการก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเหมือนกันนะครับ ใช้ neither แล้วก็ตามด้วยประโยคบอกเล่านะครับ ข้อ 7 ครับ A บอกว่า she's not happy with her job. B บอกว่า I'm not happy with mine either หรือว่า neither ครับ เธอไม่พอใจกับอาชีพของเธอหรือว่างานของเธอ B บอกว่า ฉันก็ไม่พอใจกับ mine ก็คือของฉัน คืออาชีพของฉันเหมือนกันครับ ใช้ either หรือว่า neither ครับ ตอบข้อ A either ถูกต้องครับ She's not happy with her job. B บอกว่า I'm not happy with mine either. ฉันก็ไม่พอใจกับงานของฉันเหมือนกันนะครับ เราใช้ either ลงท้ายประโยคปฏิเสธนะครับ เพื่อตอบว่าฉันก็ไม่เหมือนกัน สังเกตว่า neither เนี่ยมักจะไม่เอามาต่อท้ายนะครับ มักจะขึ้นต้นประโยคเนาะแต่ว่า either เนี่ยมักจะต่อท้ายประโยคนะครับ เป็นประโยคปฏิเสธเนาะ จะมี not เห็นไหมครับ ถ้า neither จะไม่ใช้คู่กับ not เนาะ แต่ either เนี่ยใช้คู่กับ not นะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม The movie is so boring. หนังเรื่องนี้น่าเบื่อมากครับ B บอกว่า I'm not enjoying it either ฉันก็ไม่ได้สนุกกับมันเหมือนกัน ประโยคปฏิเสธเห็นไหมครับ I'm not enjoying it แล้วก็ใส่ either แปลว่าฉันก็เหมือนกันเนาะ ฉันก็ไม่สนุกกับมันเหมือนกันนะครับ ลงท้ายประโยคนะครับ หรือ The deep fried bananas are too greasy กล้วยทอดเนี่ยมันเลี่ยนเกินไปหรือว่ามันเกินไปนะครับ B บอกว่า I'm not fond of them either. Fond of แปลว่าอะไรครับ แปลว่าชอบเนาะ I'm not fond of ก็แปลว่าฉันไม่ชอบพวกมัน ฉันไม่ชอบกล้วยทอดเหมือนกัน ประโยคปฏิเสธนะครับ ลงท้ายด้วย either เพื่อแปลว่าฉันก็ไม่เหมือนกัน ฉันก็ไม่ชอบกล้วยทอดเหมือนกัน ฉันก็ไม่ชอบหนังเรื่องนี้เหมือนกัน ฉันก็ไม่ชอบอาชีพของฉันเหมือนกันนะครับ ลงท้ายด้วย either นั่นเองครับ ข้อสุดท้ายครับ A บอกว่า I can play the guitar. B บอกว่าฉันก็เหมือนกัน อันนี้เป็นประโยคในแง่บวกนะครับ A บอกว่าฉันเล่นกีตาร์ได้ B บอกว่าฉันก็เล่นได้เหมือนกันครับ ต้องใช้อะไรครับ Either can I หรือว่า so can I ใช้ A หรือ B ครับ ใครคุ้นๆไหมครับ ตอบข้อ B ถูกต้องนะครับ ฉันเล่นกีตาร์ได้นะครับ B บอกว่า so can I ฉันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เราใช้ so can I นะครับ เพื่อตอบว่าฉันก็เหมือนกัน อันนี้เป็นแง่บวกนะ ใช้ในเชิงบวกนะครับ แต่ว่า either กับ neither เนี่ยจะใช้ในประโยคปฏิเสธในเชิงลบนะครับ ว่าไม่เหมือนกัน ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือฉันทำได้เหมือนกันนะครับ เราจะผันกริยาเนี่ยตามประโยคก่อนหน้า ถูกไหมครับ อันนี้คือ I can play อันนี้ก็บอกว่า so can I เพราะว่าเป็น verb เดียวกันนะครับ can โอเค ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ I will go to the party ฉันจะไปงานเลี้ยงครับ ต้องตอบว่า so will I นะครับ อันนี้เป็น modal verb นะครับ will เนาะ so will I ฉันก็ไปเหมือนกันนะครับ ผันตามกันเนาะ will ก็คือ will เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ I am tired ฉันรู้สึกเหนื่อยครับ ต้องตอบว่า so อะไรครับ so am I ถูกต้องครับ เป็น verb to be นะครับ ผันตามกัน อันนี้ I am tired ก็เป็น so am I นะครับ หรือ I enjoy reading books ฉันชอบอ่านหนังสือนะครับ I love pizza ฉันรักพิซซ่านะครับ I work hard ฉันทำงานหนัก หรือ I have a headache ฉันมีอาการปวดหัวครับ ต้องตอบด้วย so do I นะครับ ฉันก็เหมือนกัน กริยาอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ modal verb หรือ verb to be เนี่ย ให้ใช้ do เสมอนะครับI do ฉันชอบอ่านหนังสือก็ so do I ฉันรักพิซซ่าก็ so do I ฉันทำงานหนักก็ so do I ฉันปวดหัวก็ so do I นะครับ มี 3 แบบนะครับ modal verb คือ so will I so can I so should I นะครับ หรือ verb to be so am I นะครับ so is she so are they นะครับ หรืออื่นๆนะครับ ก็เป็น so do I นะครับ มาดูสรุปกันครับ แบบแรกคือ เมื่อต้องการตอบว่าฉันก็ไม่เหมือนกันในประโยคปฏิเสธนะครับ ใช้ me neither หรือว่า neither แล้วก็ verb แล้วก็ I นะครับ เช่น I don't like spicy food ฉันไม่ชอบอาหารเผ็ดครับ ตอบว่า me neither ก็ได้นะครับ หรือ neither แล้วก็ผันตาม verb ก่อนหน้าคือ do neither do I ไม่ใช่ neither don't I นะครับ เพราะว่า neither ไม่ต้องใส่ not เพิ่มนะครับ อีกแบบหนึ่งครับ คือไม่ต้องการตอบว่าฉันก็ไม่เหมือนกันในประโยคปฏิเสธนะครับ แต่ว่าคราวนี้ใช้ either นะครับ ก็ใช้ I จุดๆ not either นะครับ หรือ I not แล้วก็ verb either เหมือนกันนะครับ เช่น I can't drive a car ฉันขับรถไม่เป็นครับ สามารถตอบว่า I can't either สังเกตเนาะเหมือนกันนะครับ I cannot either หรือ I cannot drive either จะใส่ verb หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ความหมายเดียวกัน I can't either ฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน หรือ I can't drive เป็นการเน้นว่าฉันก็ขับไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งสองอันนี้ความหมายเหมือนกันนะครับ สังเกตว่า either เนี่ยมักจะลงท้ายประโยคนะครับ ต่อมาครับ She's not happy with her job เธอไม่พอใจกับงานของเธอครับ ตอบว่า me neither ก็ได้นะครับ หรือ neither am I เพราะอะไรครับ อันนี้เป็น verb to be she is not ต้องตอบเป็น neither am I หรือฉันก็เหมือนกันเนาะ neither are we เราก็เหมือนกัน หรือ neither is he เขาก็เหมือนกัน โอเคนะครับ ผันตามประธานนะครับ is กับ he are กับ we am กับ I นะครับ หรือ me neither ก็ได้นะครับ หรือจะตอบว่า I'm not happy with my either ก็ได้นะครับ ใช้อะไรครับ she's not ก็เป็น I'm not happy with my แล้วก็ลงท้ายด้วย either ก็เหมือนกัน ฉันก็ไม่พอใจกับงานของฉันเหมือนกัน สังเกตนะครับ either ลงท้ายประโยคเสมอนะครับ ต่อมาครับใช้ neither nor เพื่อตอบปฏิเสธทั้งสองอย่างในประโยคบอกเล่านะครับ เช่น Are you going to the party on Friday or Saturday? คุณจะไปงานเลี้ยงวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์นะครับ ตอบว่า neither แปลว่าอะไรครับ ไม่ทั้งสองวันนะครับ I'm going neither on Friday nor Saturday ฉันจะไม่ได้ไปทั้งวันศุกร์และวันเสาร์ nor คือและนะครับทำไมไม่มี not ครับ เพราะว่า neither แปลว่าไม่อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ I'm not going นะครับ I'm going neither ฉันไม่ได้ไปทั้งวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ ต่อมาใช้ neither เพื่อบอกว่าสิ่งนี้ก็ไม่จุดๆๆเหมือนกันในประโยคบอกเล่านะครับ เช่น This room is not very clean ห้องนี้ไม่ค่อยสะอาดนะครับ B บอกว่า Neither is the bathroom ห้องน้ำก็ไม่สะอาดเช่นกัน เป็นการเชื่อมโยงกันนะครับ ว่าอันนี้ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ สุดท้ายครับใช้ so บวก verb 1 แล้วก็ I เพื่อตอบว่าฉันก็ไม่เหมือนกัน เอ้ยฉันก็เหมือนกัน อันนี้เป็นประโยคเชิงบวกนะครับ เราจะผันกริยานี้ตามประโยคก่อนหน้านะครับ เช่น I will go to the party ฉันจะไปงานเลี้ยง ตอบว่า so ถูกต้องครับ so will I เป็น modal verb นะครับ หรือ I am tired ฉันรู้สึกเหนื่อยครับ so ถูกต้องครับ so am I เป็น verb to be นะครับ หรือ I love ice cream ฉันรักไอศครีมนะครับ B บอกว่า so do I นะครับกริยาอื่นๆนะครับ ใช้ do เสมอนะครับ มีการบ้านหนึ่งข้อนะครับ เพื่อดูว่าเราเข้าใจสิ่งที่เรียนวันนี้หรือเปล่านะครับ A บอกว่า I can't swim ฉันว่ายน้ำไม่เป็น B บอกว่าฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกันครับ ถ้าใช้ neither จะต้องตอบว่าอะไรครับ ถ้าใช้ either ต้องตอบว่าอะไรครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ และขอบคุณที่กดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ และขอบคุณที่กดติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ